นุ่มขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ ของเดิมจะแน่นๆในตอนแรกนะ แต่ว่ารุ่น 2เนี่ยจะกลิ้งกว่า รุ่นนี้จะไหลกว่าคล่องตัวกว่า และดีดชัดเจนเป็นรองเท้าซิ่ง ที่รู้สึกมันตั้งแต่แรกๆครับ
เป็นรองเท้าที่ดูสวยนะ ใส่สบายกระชับนะครับ แต่หน้าไม่ได้กว้างมาก โฟมเป็นตัวใหม่ DNA Flash นะครับ มีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความเด้งมากขึ้นตั้งแต่แรกไม่ต้อง รอว่างั้นเถอะนะตัวเก่าเนี่ยต้องรอกันไปสัก 50-60 กิโลนะครับ ถึงจะเริ่มนุ่มแล้วก็เด้งมากขึ้นนะ อันนี้ สนุกกว่านะ เด้งชัดเจน มีความแน่นกว่า Ultra Vanish Carbon 2 เล็กน้อยนะครับ โฟมคล้ายๆกันคือกระทืบสู้เท้ามันดี ลองดูเนี่ยมันนุ่มอยู่นะ ไม่ได้แข็งกระด้าง รองเท้ากระดกดีไหลดี แต่แบบไม่ได้กลิ้งจ๋าๆหัวไม่ได้ทิ่มนะครับ ด้านหน้า มีความ smooth ส่งแรงได้รวดเร็วทันใจนะครับ ลองดูอันนี้นะฮะก็นิ่มนะ แต่ก็ยังมั่นคงอยู่ การกระโดดไม่ย้วยนะครับ มาดูตอนวิ่งบ้างนะ ดูตอนวางเท้านะครับ รองเท้าไม่เอียงไม่ยวบไม่ย้วยนะฮะวางได้มั่นคง แล้วก็หน้าตบลงเร็วนะครับ ลองสังเกตดูเนี่ยหน้าลงเร็วนะนี่กระโดดเลยให้ดู ว่ามันไปได้สบายๆนะไม่มีความน่ากลัวไม่เอียงซ้ายเอียงขวาโคลงเคลง อันนี้วิ่งประมาณเพจ4กว่าๆนะช่วงนี้ก็ลองดูนะครับ การลงการส่ง นี้เป็นจ็อกนะฮะจ็อกสบายสบายมันยกเท้าสบายนะไม่ได้นุ่มจ๋าแต่ไม่ได้หัวสั่นนะครับลองดูเวลากระโดดนะฮะให้ความมั่นคงแค่ไหน นะครับ อันนี้เริ่มเร่งความเร็วขึ้นนะครับ ลองดู นะรองเท้าตอบสนองได้ไวนะครับ กดเร่ง ไม่มียวบแบบ ให้ต้องรอแต่ประการใดนะฮะกดแล้วก็ส่งออกไปได้เลย ลองดูครับ